เลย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 
ของหนูจะเตะ
เลย เร็วเร็วเร็ว เชียร์เต็มที่เชียร์เต็มที่ โอ้โห
สลับกันเลย
โอ้
เตะเอง
เอาเลย อ่ะ ปึ้ง น้องเป็นไหมน้องเฟสปึ้งเลยปู่
บัวเตะเลยของหนูน่ะ เตะ นั่นแหละ
เตะเลย โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้อยากได้คะแนน
โอ้โห
อยากหนึ่งคะแนนน่ะหนูอยากหนึ่งคะแนน
เชียร์เชียร์เชียร์
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
โอ้โห
เฮ้ยยังไงก็ไม่ได้หนึ่งคะแนน ก็เตะไม่สวย
เตะไม่สวย เตะสวยๆปึ้งคนนี้สวยแล้วนี่
ต้องเตะให้มัน เฮ้ย
เอาเตะเตะสวยๆน้องเฟสเตะสวยๆ
ไม่เตะ
มาเตะ โอ้
อ้าวหนึ่งคะแนนแล้ว สุดยอด
มีแต่คนเตะโด่งๆ โอ้โหปู
กินน้ำก่อนดีกว่า
ไหนล่ะนักกีฬาไปไหน คนเชียร์ก็กิน ของว่างรอ เหนื่อยคนเชียร์เหนื่อย ปั๊บโอ้โหน้องเฟส
เตะของหนูมาเลยปู
เอาเตะเตะของ น้องไหมเลยปูเอาเลย ปึ้งรับรับโอ้
รับไม่ได้
ยไม่ทันเลย
เฮ้ย
อ่ะน้องเฟสรับรับรับ ปึ้งรับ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 ลูกเร็ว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 นะ
เตะมาฝั่งนี้เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว โด่งสวยงาม
ไม่0 คะแนน